สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เคารพครับ วันนี้เราก็จะมาดู นะครับ จะเป็น นะครับ จะเป็นพระพิมพ์คะแนนนะครับ จะเป็นพระพิมพ์คะแนน ของวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ ซึ่งเป็น พระดี พิธีใหญ่อีกรุ่นนะครับ ของวัดประสาทนะครับ นี่จะเป็นสเกลนะครับ เดี๋ยวลองยกขึ้นมาดูนะครับ นะครับ จะเป็นของวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ ปี 2506 นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์คะแนนปกโพนะครับ มีความสวยงามนะครับ มีมวลสารของวัดบางขุนพรหมนะครับ แต่กุเมื่อปี พ.ศ. 2500 นะครับ ก็ถือว่าเป็นสภาพยังพอสวยนะครับ จะพลิกมาดูด้านหลังนะครับ ลักษณะของวัดปราสาทจะเป็นรอยปาด เป็นทางๆนะครับ เนี่ยจะเป็นทางเส้นๆเส้นๆนะครับ ลักษณะของวัดปราสาทนะครับ บางพิมพ์ก็จะเป็นรอยปาดของขวางก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะรอยปาดเป็นทางๆแบบนี้นะครับ แต่บางพิมพ์ก็จะมีปาดของขวางแบบนี้ก็มีนะครับ ของวัดปราสาทนี่ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ เกจิอาจารย์หลายรูปมากนะครับ ที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ เป็นพระดีอีกรุ่นที่น่า ใช้บูชามากนะครับ ของวัดปราสาท พระรุ่นนี้จะตัดมือนะครับ จะตัดทีละองค์นะครับ นี่ครับลักษณะพระจะ หนาข้างบางข้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับพระตัดมือนะครับตัดทีละองค์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองมาส่องชมดูนะครับ นี่ครับเนื้อของวัด ประสาทบุญญาวาสนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์คะแนนปกโพนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขยายนิด นี่ครับเดี๋ยวลองมาส่องดูทีนะครับ เป็นพระดีอีกวัดที่น่า ใช้น่าบูชานะครับ ถ้าใครยังไม่มี สมเด็จวัดระฆังแขวนรุ่นนี้ก็ใช้แขวนแทนได้เลยนะครับ เพราะว่านำมวลสารจากวัดบางขุนพรหมมาผสมอยู่นะครับ แล้วก็มวลสารวัดระฆังด้วยนะครับของวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นพระดีรุ่นที่น่า ใช้ดีนะครับเดี๋ยวมาชมด้านหลังเขาจะเป็นรอยปาดนะครับ รอยปาดจะเป็นทางจะเป็นเส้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 นแบบนี้นะครับ เวลาส่องไปก็จะเห็นมวลสารเก่านะครับ นี่ครับ รอยปาดจะเป็นทางแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า เป็นพระดีรุ่นที่น่าใช้มากนะครับ นะครับ กล้องจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับเพื่อนๆ นะครับ รอยตัดนะครับรอยตัด พระปี06สภาพนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับ ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับ นะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนะครับและพระเกจิ ร่วมปลุกเสกนี่มากมายเลยนะครับลองไปค้นข้อมูลดูนะครับ ผม ลองพิมพ์ใน Google ก็จะขึ้นแล้วครับวัดปราสาท พระเกจิอาจารย์ดังๆร่วมปลุกเสกมากมายนะครับ นี่ครับ ถ้าเนื้อแท้ลักษณะแบบนี้ครับ นะครับ บางทีกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นแบบแสงเขาเรียกว่าแสง จะมืดๆไปหน่อยนะครับมันเป็นที่กล้องโทรศัพท์นะครับ นี่ครับ ลักษณะด้านหลังนะครับ นี่ครับลักษณะด้านหลังนะครับ นี่ครับ ครับผมจะลองขยายขึ้นมานะครับ เดี๋ยว <coughs> ลองไม่ต้องลงกล้องดูนะครับลองจับใกล้ๆดูนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ นะครับถือว่าสวยงามมากนะครับ ครับชมภาพนิ่งแล้วกันนะครับ นี่ครับ ชมด้านหลังอีกทีนะครับ จะเป็นธรรมชาติมากนะครับ ครับสำหรับด้านหลัง ครับ เป็นพระดีที่น่าเก็บสะสมนะครับเป็นพิมพ์คะแนนนะครับ พิมพ์คะแนนปกโพวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ